อริยสัจสี่โดยสังเขปทรงแสดงด้วยความยึดในขันห้าทิ่ขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐมีสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างเหล่านหนเล่าสอย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุก์ขความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์และความจริงอันประเสริฐ คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุก์พิคุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือขันอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นห้าอย่างห้าอย่างนั้นอะไรเล่าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณพิคุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์พิขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือตันหาอันใดนี้ที่เป็นเครื่องนำให้มีการเกิดอีกอันประกอบด้วยความกำหนัดเพราะอำนาจแห่งความเพลินมักทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่ตันหาในกามกามตัณหาตัณห,หาในความมีความเป็น ภาวะตันหาตันหาในความไม่มีไม่เป็นวิภวะตันหาพิกุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์พิกุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือความดับสนิทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือของตันหานั้น ความสละลงเสียความสลัดทิ้งไปความปล่อยวางความไม่อะไราถึงซึ่งตัณหานั้นเองอันใดที่กุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกขที่กุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกขเป็นอย่างไรเล่าคือหนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยองค์8นั่นเองได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการงานชอบการเลี้ยงชีพชอบความเพียรชอบความระะลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบพิกุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ พิกุทั้งหลายเหล่านี้แลคือความจริงอันประเสริฐสี่อย่างพิกุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถอด